สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณพระเจ้าเช้าวันนี้เราเริ่มต้นปีใหม่กับพระคำของพระเจ้าในห้องนมัสการนี้ด้วยกันนะครับก็เป็นการนำพระคำของพระเจ้าที่พูดถึงกับเรื่องของการมีชีวิตอยู่เพราะการมีชีวิตอยู่ของเราบางทีก็เป็นความหวังของใครบางคนหรือการมีชีวิตอยู่ของใครบางคนก็เป็นความหวังสำหรับชีวิตของเราในการที่จะก้าวต่อไปนะครับก็ทุกวันเป็นวันที่ดีทุกวันเป็นวันที่เราได้สัมผัสถึงความรักและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับแม้ว่า ปีใหม่จะมาเราเองก็ยังเป็นคนเดิมที่อาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างก็มีแรงผลักดันที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อทำในสิ่งที่ดีในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าเราจากโลกนี้ไปแล้วเราก็หมดโอกาสในการที่จะเปลี่ยนในการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างที่เราอยากจะคิดและที่เราอยากจะทำการมีชีวิตอยู่ของเราสำคัญกับใครบางคนที่อยู่รอบข้างเรากับคนที่รู้จักเราหรือกับคนที่เราเป็นที่พึ่งพาเป็นความหวังสำหรับชีวิตของเขา บางคนใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าเห็นคุณค่าแต่บางคนใช้ชีวิตอย่างไม่เห็นคุณค่าบางคนบอกว่าทำทุกอย่าง ทำมันเลยนะครับตีรันฟันแทงไอ้เขียวไอ้แดงสู้กันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ว่านั่นไม่ใช่เป็นการใช้ชีวิตนั่นเป็นการทรมานชีวิตของตนเองและ ในที่สุดก็อาจจะสร้างความเจ็บปวดความสิ้นหวังให้กับคนที่เป็นที่รักของเขาก็เป็นได้พ่อแม่ที่ต้องกลับมารับผิดชอบความเจ็บป่วยความสูญเสียสิ่งที่เขาทำในทางที่ไม่ดีเกิดขึ้นอีกนะครับบางคนเป็นคนใช้ชีวิตที่มีคุณค่าได้มากมายเพราะว่าเขาเห็นว่าชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง พระคัมภีร์จากเช้าวันนี้ที่เราได้อ่านนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากจะให้เราตระหนักและก็คิดก็คือว่าทุกชีวิตอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ทุกชีวิตอยู่ในการครอบครองการดูแลการปกป้องที่มาจากพระเจ้าและทุกชีวิตนั้นมีพระเจ้าเป็นเจ้าของ เราเคยได้ยินคำว่าจะบีบก็ตายจะคลาย ก็รอดใช่ไหมครับ บางครั้งเราก็เหมือนกับชีวิตจะบีบก็ตายจะคลายก็ตายอยู่ดี ชีวิตเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมรสุมรอบๆข้างก็ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดนะครับแม้ว่าจะผ่านพ้นไปก็ยังรู้สึกว่าชีวิตไม่น่ารอดแต่ชีวิตที่อยู่ในพระเจ้าครับชีวิตที่อยู่ในพระเจ้านั้นพระองค์ไม่ได้บีบแต่พระองค์ให้ชีวิตของเราเป็นไปตามธรรมชาติ เพราะการมีชีวิตอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับพระเจ้า และพระเจ้า บอกเช่นนี้ เพื่อจะให้เราได้รู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายทุกคน ประโยคในพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านเมื่อกี้อาจจะคุ้นๆติดหูบ้างบอกว่าไม่ว่าจะทรงรักหรือทรงเกลียดทุกชีวิตก็อยู่ในน้ำพระทัยอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าคำว่าทรงเกลียดพระเจ้าไม่ได้เกลียดชีวิตของเราพระเจ้าไม่ได้เกลียด หน้าตารูปร่างฐานะหรืออะไรก็ตามที่เราเป็นอยู่แต่สิ่งที่พระเจ้าเกลียดคือพระองค์เกลียดการกระทำบาปหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในชีวิตของเรา แต่พระองค์รักเราทุกคน ที่เป็นมนุษย์เพราะพระองค์สร้างเรามาแต่สิ่งที่ไม่ดีทำให้เราแยก ห่างออกจากทางของพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าไม่ชอบแต่พระเจ้าเกลียดการกระทำที่เป็นความบาปทั้งหลาย แต่สิ่งที่สำคัญต่อมาก็คือว่ามนุษย์ไม่รู้ว่าสิ่งใดแน่นอนแต่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่เสมอๆแม้ว่าในพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นเราก็จะยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอนาคตก็ตามแต่เมื่อชีวิตของเราอยู่ในพระเจ้าเราสามารถวางใจในพระเจ้าได้ แม้ว่าบางสิ่งบางอย่างเราจะเห็นมันอยู่ตรงหน้า เราจะสามารถสัมผัสได้ มองด้วยตาเปล่าของเราได้ แต่สิ่งเหล่านั้นบางทีก็ไม่แน่นอนเท่ากับการที่เรารู้ว่า <coughs> ทุกอย่างนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นพระหัตถ์ของพระองค์ก็ตามแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นมือนั้นก็ตามแต่เรามีความมั่นใจว่าเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งชีวิตของเราที่เป็นไปในแต่ละวันนั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า อะไรก็ตามครับบางครั้งเราอาจจะคิดว่าเราวางแผนไว้ดีแล้วและแน่นอนแล้วแต่ในที่สุดแล้วบางที <coughs> ก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้ ผมภรรยาและลูกชายคุยกันว่าช่วงปีใหม่ ที่แรกที่เราอยากจะไปก็คือภูเก็ต นะครับเพราะว่ามีช่วงวันหยุดหลายๆวันและผมเองก็ยังไม่เคยไปภูเก็ต นะครับอยากจะขับรถไปเสร็จปุ๊บก่อนหน้านั้นที่เราคิดว่าจะถึงเวลาที่จะไป ก็มีเสียงเตือนมาว่าอ๋อจะไปภาคใต้ช่วงนั้นเหรอเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะเป็นช่วงที่พายุชอบเข้าภาคใต้เป็นช่วงฤดูลมมรสุมก่อนหน้านั้นก็มีน้ำท่วมสุราษฎร์น้ำท่วมนครน้ำท่วมหลายๆที่หลายแห่งสุดท้ายแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็ยกเลิกที่จะไปภูเก็ต แล้วอยากไปไหนดี เอาวางแผนกันใหม่ครับจะไปแม่ฮ่องสอน จากใต้จะขึ้นไปเหนือและยังไม่เคยไปแม่ฮ่องสอนเหมือนกันภรรยาบอกอยากไป คิดไว้อย่างดีครับแต่สุดท้ายแผนก็ล่มเหมือนเดิม ไม่สามารถไปได้เนื่องจากเวลา ก็ไม่เอื้ออำนวยที่จะให้เราไปถึงที่นั่นได้ สุดท้ายเราก็นั่งกลับมาคิดกันใหม่ครับ ที่ไหนดีที่เราอยากจะไปและใช้เวลาไม่นานนัก เชียงคาน นะครับโอ้น่าสนใจครับแต่คิดไปคิดมาดูตารางเวลาเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้อยู่ดีเอาละเอาที่ใกล้ที่สุดกรุงเทพแล้วกัน นะครับดูเหมือนจะเป็นบ้านหลังที่สองของเราที่เราไปไหนคิดอะไรไม่ออกเราก็จะไปที่นี่ สวนผึ้ง นะครับไปเช้าเย็นกลับก็ได้ครับนะไปแล้วค้างคืนก็ได้ที่นั่นมีเพื่อนรู้จักเยอะแยะมากมายหลายคนมีที่ให้เที่ยวเยอะ นะครับแต่สุดท้ายครับ <coughs> ไม่ได้ไปไหนสักที่เลย <coughs> ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะตั้งแต่วันที่24 25 26เราก็มีคริสต์มาสนะครับ ก่อนหลังจากคริสต์มาส1วัน ก็มีสมาชิกมาบอกว่าอาจารย์ พี่น้องเราที่อยู่ทางฝั่งดอนเมืองคนหนึ่งเขาเสียแล้วนะ อ้าวเราก็ต้องไปงานไว้อาลัยเขา นะครับสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ที่แล้ววันพฤหัสที่แล้ว นะครับ <coughs> ก็คิดว่าโอเคเราไม่มีอะไรทำนะวันนี้ <laughs> นะครับโทรศัพท์ดังขึ้นมาอาจารย์ น้องฉันเสียชีวิตแล้วนะอยู่ที่โรงพยาบาล <laughs> นะครับอ๋อก็ต้องไปบรรจุศพต้องทำพิธีไว้อาลัยต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนั่งเทศนาอยู่ที่นี่ตอนเช้านะครับในขณะที่เทศนาเสร็จปุ๊บกำลังจะ อธิษฐานจบนะครับไลน์มาบอกอาจารย์ พ่อหนูเสียแล้วนะคะ สรุปแล้วไม่ได้ไปไหนครับ อะไรที่ไม่แน่นอนมันก็จะแน่นอนอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าเราต้องทำพิธีไว้อาลัยถึง3ท่านด้วยกัน พระเจ้าทรงรู้ดีทุกอย่าง แผนต่างๆที่เราวางไว้แม้มันจะไม่เป็นไปดังใจ แต่ทุกอย่างที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแน่นอนเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สอนให้เราทั้งหลายเข้าใจและเรียนรู้ว่าอะไรก็ตามแม้ว่าเราคิดแม้ว่าเราวางแผนทุกอย่างไว้อย่างดีแต่ถ้าสิ่งนั้นไม่ได้รับการทรงนำจากพระเจ้ามันก็จะไม่มีประโยชน์อะไร ปัญญาจารย์ยังกล่าวถึงสิ่งที่เราจะต้องเจอคือคำว่าเคราะห์ คำว่าเคราะห์ในที่นี้นะครับเคราะห์อันเดียวกันตกแก่คนทั้งปวงเหมือนกันตกแก่คนที่สาบานตกแก่คนที่ไปนมัสการตกแก่คนที่ไม่ได้ไปนมัสการนะครับคำว่าเคราะห์ในที่นี้ถูกตีความหมายว่าน่าจะเป็นความตายนั่นเอง ไม่ว่าใครก็ตามเราหลีกหนีสิ่งนี้ไม่พ้น และในความตายนั้นนำมาซึ่งความโศกเศร้า นะครับซึ่งจริงๆแล้วปัญญาจารย์เนี่ยมักจะกล่าวตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายมักจะพูดว่าตายไปก็ดีกว่า ไม่เกิดมาก็ดีกว่า และใครที่มีชีวิตอยู่แล้วตายไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันพ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันรู้สึกไปสบายละดีละนะครับแต่พี่น้องครับ ในข้อพระคัมภีร์ในบทนี้ตอนนี้ปัญญาจารย์กลับให้เรามีมุมมองที่ตรงกันข้าม ในบางเรื่องบางอย่าง เพราะตลอดทั้งเล่มที่ผ่านมาปัญญาจารย์มักจะบอกว่าตายก็ดีกว่าอยู่ ไม่มีชีวิตก็ดีกว่าที่เราจะอยู่ในโลกนี้อย่างทนทุกข์ทรมาน แต่มีข้อความหนึ่งที่ในตอนนี้ทำให้เห็นภาพตรงกันข้ามอยู่ร่วมกับคนที่มีชีวิตก็มีความหวัง ข้อความนี้ปัญญาจารย์อาจจะกล่าวตรงข้ามกับที่เคยกล่าวมาอย่างที่บอกไปว่าเขาบอกว่าความตายนั้นก็ดีกว่าแต่ตอนนี้ท่านกล่าวว่าการมีชีวิตอยู่กับคนที่มีชีวิตอยู่ด้วยกันนั้นก็มีความหวังอาจจะแสดงให้เราเห็นว่าคนที่มีชีวิตในที่นี้คือคนที่มีปัญญาและสามารถให้คำแนะนำกับคนที่มีชีวิตได้อย่างมีคุณค่า ผมอยู่ใกล้คนที่มีชีวิต ผมก็ถามเขาได้ว่าอันนี้เป็นอย่างไรอันนี้ควรไหมอันนี้จะอย่างไรบ้าง และผมก็นำคำแนะนำของเขานั้นมาใช้ในการดำเนินชีวิต ผมบอกว่าผมจะไปภูเก็ตและมีคนบอกว่าอาจารย์อย่าเพิ่งไปช่วงนั้นเพราะภาคใต้ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่นัก กับเรื่องของลมฟ้าอากาศ แต่ถ้าไม่มีใครบอกผมเลยผมก็ไม่รู้อะไรแต่คำแนะนำของคนที่มีชีวิตก็ทำให้ผมสามารถตัดสินใจได้ นี่คือคุณค่าของการมีชีวิตและการที่เรามีชีวิต ที่ดีต่อกันและกัน ให้คำหนุนใจให้คำแนะนำแล้วก็ให้สิ่งที่ดีแก่กันและกัน การที่เรามีชีวิตอยู่เพื่อบางทีนั้นก็เป็นความหวังของใครบางคนที่อยู่ใกล้ชิดเราและก็เป็นคำตอบเป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับคนที่ เรารัก อีกข้อความหนึ่งปัญญาจารย์พูดในที่นี้บอกว่าสุนัขเป็นก็ยังดีกว่า สิ่งที่ตายแล้ว ที่จริงเนี่ยนะครับมันมีความตรงกันข้ามในพระคัมภีร์เนี่ยถ้าเราพูดถึงคำว่าสุนัขเนี่ยมักจะเน้นว่าเป็นสัตว์ที่ไม่สะอาดเป็นสัตว์ที่ไม่น่าจะเอามาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตได้แต่ตรงกันข้ามกับสิงโตนะสิงโตเนี่ยในพระคัมภีร์ตลอดพระคัมภีร์จะยกย่องสิงโตเป็นสัตว์ที่มีพลังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็งเป็นสัญลักษณ์แห่งสิ่งที่ กำลังที่มาจากพระเจ้าแต่ในตอนนี้ปัญญาจารย์กลับบอกว่าสุนัขเป็นก็ยังดีกว่าสิงโตที่ตายแล้ว ข้อความนี้กำลังบอกกับเราว่าการมีชีวิตอยู่นั้นสำคัญอย่างยิ่ง การที่เรายังมีชีวิตอยู่นั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าเราสามารถใช้ลมหายใจใช้ชีวิตของเราเป็นประโยชน์กับคนอื่น เป็นความหวังให้กับคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นได้ หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ชีวิตเรามีอะไรชีวิตเราต้องจะเป็นยังไงต่อชีวิตเราดูเหมือนไม่มีความหวัง เมื่อตนเองไม่มีความหวังและใครจะมาหวังจากชีวิตของเราได้อีก จากพระคัมภีร์ในเช้านี้เราอาจจะต้องกลับมาคิดใหม่ว่าการที่เรามีชีวิตอยู่นั้นก็เป็นพระพรอันประเสริฐจากพระเจ้า และให้เราได้ทำในสิ่งที่เราเป็นเราและทำในสิ่งนั้นให้ดีที่สุด มีงานหลายๆงานที่เราต้องไปที่สุสานไม่ว่าจะเป็นสุสานของบรรพบุรุษไม่ว่าจะเป็นสุสานที่ฝังศพของบรรดาคนที่มีความรู้หรืออะไรต่างๆเมื่อเราไปแล้วเราจะเห็นว่าคนนี้เคยประกอบอาชีพอะไรทำอะไรเป็นสร้างคุณประโยชน์อะไรมาเยอะแยะมากมายแต่ ในเวลานี้เขาเหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว เขาไม่สามารถคิดเขาไม่สามารถให้คำแนะนำเขาไม่สามารถอะไรอื่นๆได้แล้ว แต่ตอนที่เขามีชีวิตนั้นเขาทำในสิ่งที่ดีๆ ให้กับคนอื่นไว้มากมาย ดังนั้นเองการมีชีวิตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญครับการที่ชีวิตของเราก้าวมาสู่ปี 2025 เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแน่นอนตลอดปีนี้แต่มอบไว้กับพระเจ้าชีวิตที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านั้นสำคัญและการมีชีวิตนั้นก็สำคัญในพระคัมภีร์พระเยซูคริสต์จึงบอกว่าเรายังเป็นอยู่เพราะฉะนั้นการมีชีวิตของพระเยซูคริสต์การทรงพระชนอยู่ของพระองค์ก็มีความสำคัญสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายเพราะพระองค์เป็นความหวังที่บริบูรณ์สำหรับชีวิตของเรา ผู้ชายคนหนึ่ง เรือแตก แล้วก็ถูกลมพัดไปติดเกาะ เมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาพบว่าเขาถูกแต่งตั้งให้เป็นพระราชา กินดีอยู่ดี นะครับมีข้าทาสบริวารให้รับใช้ นะ แต่เขามารู้ทีหลังว่าเขาจะมีชีวิตอยู่และเป็นพระราชาได้บนเกาะนี้เพียง1 ปีเท่านั้น แล้วเขาก็ถามคนบนเกาะว่าแล้วคนอื่นๆที่เคยติดเกาะเนี่ยมีไหมที่เป็นแบบเขาเขาบอกมีเยอะแยะเลย แล้วคนอื่นเป็นยังไง ทหารนั้นก็เล่าฟังว่าเขาก็ใช้ชีวิตอย่างปกติใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยกิน หรูอยู่แพง แต่เมื่อใกล้จะถึงเวลาที่เขาจะต้องถูกเอาไปปล่อยลงทะเล ถูกเอาไปปล่อยที่เกาะร้าง เขาก็จะซึมเศร้าเขาก็จะกลัว ผู้ชายคนนี้ คิดใหม่ เขารู้ว่าเขามีชีวิตอยู่บนเกาะนี้ได้เพียง1 ปีแล้วเขาจะถูกเอาไปทิ้งที่เกาะร้างแห่งหนึ่ง ไหนๆเขาก็จะถูกเอาไปทิ้งที่เกาะร้างนั้นแล้ว3 เดือนแรก เขาส่งทหารไปที่เกาะร้างแห่งนั้น เพื่อจะไปจัดการทำความสะอาดจัดการกับสัตว์ร้ายจัดการกับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆแล้วก็ไปปรับพื้นที่เกาะนั้นให้น่าอยู่ให้สวยงาม3 เดือนต่อมา เขาส่งทหารที่แข็งแรง ไปปลูกบ้านสร้างบ้าน ให้ทหารเหล่านั้นได้จับจองที่เป็นของตัวเองได้ แล้วก็สร้างบริเวณที่เขาจะสามารถอยู่อาศัยได้ ในเวลาต่อมา เขาก็ส่งพนักงานที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านปศุสัตว์และการเพาะปลูกไปยังเกาะนั้น เพื่อทำการเลี้ยงสัตว์เพื่อทำการปลูกผักเพื่อทำอะไรต่างๆรอคอยวันเวลา และในที่สุดแล้ว วันที่เขาจะถูกนรเทศออกจากเกาะให้พ้นจากตำแหน่งพระราชาก็มาถึง เขาไม่รู้สึกมีความกระวนกระวายเขาไม่รู้สึกมีความกลัวเขาไม่รู้สึกเกลียดชีวิต เขาไปอยู่ที่เกาะที่เคยเป็นเกาะร้างนั้นแต่วันนี้กลายเป็นเกาะของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ มีความปลอดภัย มีเพื่อนบ้าน มีคนอาศัยอยู่ด้วยกัน นี่เป็นช่วงเวลาของการใช้ชีวิตที่เตรียมพร้อมสำหรับเรา ชีวิตของเราปี 2025 แล้วครับ เราเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตของเราในปีนี้อย่างไรบ้าง อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ก็ดีที่สุดให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่บิดานำพาเราทั้งหลายในการรับใช้ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับปีใหม่ของเราตลอดปีนี้ให้ชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเพื่อชีวิตของเราจะไม่พลาดไปจากสิ่งที่ดีที่สุดเราอธิษฐานมอบไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้า เป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวง เปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกามล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน พระเจ้าอวยพรครับ